กิจกรรมดีๆนะคะที่หลายคนรอคอยก็คืองานส้มโอหอมควนลังค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะจัดขึ้นอีกครั้งนะคะในวันที่ 19 ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ค่ะ เทศบาลเมืองควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะมีกำหนดจัดงานตามรอยเบื้องพระยุคลบาทในแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะก็คืองานส้มโอหอมควนลังและงานของดีเมืองควนลังครั้งที่ 2 ค่ะโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 จนถึง 25 พฤศจิกายนนี้นะคะที่บริเวณระหว่างแยกสนามบินนอกและก็สนามบินในนะคะเพื่อการแสดงความอาลัยและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชตลอดจนเป็นการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอหอมควนลังนะคะกลุ่มเกษตรกรอื่นๆแล้วก็กลุ่มอาชีพในเขตเทศบาลเมืองควนลังด้วยค่ะกิจกรรมนะคะจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการก็คือตั้งแต่ประมาณ 10 โมงนะคะของวันเสาร์นี้ค่ะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยใครที่สนใจอย่างปีที่แล้วเนี่ยพลาดโอกาสในการเลือกซื้อส้มโอหอมของเมืองควนลังนะคะก็ไปดูกันได้ที่งานนี้เพราะเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยเตรียมส้มโอกันมาเยอะแยะเพราะปีที่แล้วหลายคนพลาดนะคะส้มโอหมดเสียก่อนส่วนทางด้านของส้มโอหอมเมืองควนลังเนี่ยเขาบอกว่ารสชาติดีมากๆนะคะแล้วก็กำลังขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ด้วยนะคะเพื่อระบุว่าอันนี้คือสายพันธุ์แท้ที่ปลูกแล้วก็จำหน่ายในเมืองควนลังเท่านั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะใครที่สนใจนะคะวันเสาร์นี้ยังไม่มีกิจกรรมที่ไหนหรือว่าไม่มีแพลนจะพาครอบครัวไปเที่ยวที่ไหนก็ลองพาไปที่งานนี้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ